มาครับเชิญมา ผมนี้จะพาพี่น้องทั่วถิ่น มาพบกับอาหารการกิน มาพบกับอาหารการกิน คลื่นมุกดาหารจะพาไปกิน คลื่นมุกดาหารจะพาไปกิน อร่อยนะครับถ้าใครได้กิน อร่อยนะครับถ้าใครได้กิน ปลายี่สกครับ ปลายี่สกที่แรกนะครับ ใช้ช้อนขูดเอาแต่เนื้อนะครับ นำปลาที่ขูดนะครับ นำมาสับอีกครั้งหนึ่งนะครับ สับก้างเขาเพราะว่าปลายี่สกมีก้างเยอะนะครับนำมาสับกันครับ สับเพื่อที่จะสับก้างเล็กๆอยู่ในปลานะครับปลายี่สกเป็นปลาที่มีก้างเล็กแทรกในเนื้อเยอะนะครับ จุดประสงค์ที่สับก็คือ สับก้างนะครับ ใช้ได้แล้วครับ หอมแดงครับ ผักชีฝรั่งซอยครับ ผักแพรวซอยครับ ข่าอ่อนครับ สับครับ สับข่าอ่อน ใบมะกรูดสับนะครับ ซอยก่อนนะครับ มะม่วงดิบนะครับ มะม่วงเปรี้ยวนะครับ แทนมะนาว ใช้ความเปรี้ยวของมะม่วงนะครับ วันนี้ เป็นมะม่วงดิบ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ แล้วสับมะม่วงครับ สับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ มะม่วงสับนะครับ พริกป่น ข้าวคั่วลงไป ผงปรุงรส อูมามิหรือผงอร่อยสักเล็กน้อยนะครับน้ำปลาครับ เติมน้ำใส่เล็กน้อยนะครับ ทำให้สุกด้วยการรวนนะครับ ตั้งไฟบนกระทะนะครับ โดยการเคล้านะครับผม คุ้นๆใช่ไหมครับเมนูนี้ มันคือลาบนะครับ ลาบปลายี่สกมะม่วงสับนะครับ เราทำดิบก่อนแล้วมาทำให้สุกทีหลังนะครับ ลาบปลายี่สกมะม่วงสับนะครับ ลาบปลาของเรา เริ่มสุกแล้วนะครับ ลาบปลายี่สกมะม่วงสับนะครับ เริ่มสุกแล้ว ชิมครับชิม ชิมลาบของเราครับชิมชิมชิม รสชาติมาครับผมสุดยอดเลย ความแซ่บของลาบมาเต็มๆนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ